สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อชีฟองแขนยาวให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการรวบรวมงานอก 40 บวก ราคา 69 บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู 3 ตัวยอดจะอยู่ที่ 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหน add ไลน์ไม่เป็นก็ยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยค่ะ จะมีน้องๆทีมงานรอรับโทรศัพท์อยู่นะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยค่ะ บอกเลยว่าสวยเก๋และดูภูมิฐานมาก ดูสีมันจะออกเป็นโทนสีส้มนะคะ ด้านหน้าเป็นกระดุมทรงจีน พี่ๆดูงานผ้าก่อน เขาจะเป็นงานออกสีส้มนะคะ แล้วมีลวดลาย ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกลงได้ 40 เป็นงานคลุมก้น เหมาะสำหรับผู้หญิงท่านไหนนะคะ ที่โดยปกติอยู่แล้วชอบแต่งตัวภูมิฐานและเน้นเสื้อที่ใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนไม่อบอ้าวหนูแนะนำเลย อกได้ 40 นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังเนื้อผ้าดีมาก ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 48 พื้นเป็นสีน้ำเงินค่ะ ด้านหน้าจะเป็นคอทรงจีนหน่อยๆนะคะ มีกระเป๋าใช้งานได้จริง ตัวนี้หญิงใส่ได้ชายใส่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาสรีระของเสื้อตัวนี้มันเหมาะกับทั้งหญิงและชายเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะพี่ๆเขาจะเป็นแบบว่ามีโบด้านหน้า เดี๋ยวหนูมัดโบให้ดู เดี๋ยวหนูมัดโบให้ดูสักครู่นะคะ โบนี่แบบ feel แอร์โฮสเตสเลยนะเนี่ย ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นผ้าชีฟองเนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้าไม่มีความร้อนเลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ หนูให้ดูเนื้อผ้าชัดๆ ดูสีผ้าชัดๆ นี่สีของเขาชัดๆนะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นทรงคอกลม เป็นงานสวมเลยค่ะ เหมาะกับการใส่กับยีนก็ได้นะคะสำหรับแม่ๆท่านไหนนะกำลังหาเสื้อผ้าใส่ออกงานนะคะ หนูก็ยังแนะนำเป็นตัวนี้นะ อกได้ 42 ค่ะ พื้นจะเป็นสีออกครีมนะคะ แล้วก็เป็นลวดลายดอกไม้เล็กๆ เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ แขนอยู่ที่ 3 ส่วนค่ะ เนื้อผ้าดี เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าชีฟองค่ะ เป็นชนิดที่แบบว่าซักแล้วแห้งเร็วนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ พื้นเป็นสีแดง มีการตัดดอกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้นี่ใส่แบบนี้ ใส่แบบว่า ใส่รับสงกรานต์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหม69 บาททุกตัวพี่ๆอยากได้ตัวไหนนะคะ F ได้เลย หรือทักแชทมาหาหนูได้เลย เดี๋ยวหนูดูให้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เขาจะเป็นสีเทานะคะ เนี่ยตัวเนี้ยใครที่ทำงานที่เน้นเสื้อผ้าที่สุภาพนะคะ ต้องตัวนี้เลย หรือใครนะคะที่แบบว่ากำลังหาชุดใส่ไปเที่ยวที่มันดูภูมิฐานที่มันมีความโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะต้องตัวนี้แน่นอน อกได้ 44 ค่ะ เป็นเสื้อผ้าออกแบบแนวเมืองเหนือนิดนึงอะค่ะ อก 44 นะคะ ดูงานชัดๆค่ะ นี่อก 44 ตัวนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคา จริงๆราคา 69 บาทอะตัวนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ราคาแบบเกินกว่าแน่นอน ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีเทา อก 40 เป็นสีเทา คอเป็นคอศูนย์นะคะ เป็นสีเรียบๆค่ะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะเอาไปใส่ไปงานไปทำบุญไปออกงานได้เลยนะคะย่ากับยายใส่ได้แน่นอน ตัวต่อไปตัวนี้น่ารักมาก เป็นลายสก๊อตนะคะ สีแดงแถบขาว แดงสลับขาวตัวนี้อกได้ 40 นะคะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้านะคะ กระเป๋าสองข้างด้านหน้าใช้งานได้จริงนะคะ พื้นด้านหลังประมาณนี้ นี่ใส่แล้วตัวนี้คุมก้นนะคะ ใส่กับยีนคือเข้ากันมาก ใส่กับยีนคือเข้ากันมากค่ะ ตัวนี้อุ้ยงานดีทุกตัว ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ เป็นสีฟ้าออกน้ำทะเลนะคะ แต่จะเป็นแบบว่าเข้มๆหน่อยนะคะ เป็นน้ำทะเลนะตัวนี้ แล้วก็มีการแต่งลวดลายสีเขียวนะคะ อกได้ 48 งานเนื้อผ้าดี งานใส่แล้วไม่ร้อน หน้าร้อนที่กำลังจะมาถึง พี่ๆต้องหาเสื้อแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะมาใส่เสื้อหนาๆ พี่ๆรู้ใช่ไหมว่าอากาศเมืองไทยมันเป็นยังไง ถ้าแบบหน้าร้อนช่วงเมษามาจริงๆอ่ะ ใส่ตัวที่มันหนาๆไม่ได้เลยนะคะ มันเหนอะตัวมันหนักตัวไปหมด หนูแนะนำเสื้อพวกนี้ซื้อไปใส่ซื้อไปรอเลยค่ะพี่ๆ ได้ใส่แน่นอน ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ สีออกเป็นสีเขียวหม่น สีเขียวเทาๆนะคะ เป็นสีทรงสุภาพค่ะ สามารถใส่ไปวัดทำบุญได้ คอด้านหน้ามีการแต่งค่ะ แล้วก็หน้าอกสองข้างด้านหน้ามีการแต่ง แล้วก็มีกระดุมผ่าหน้า ด้านหลังก็เป็นพื้นเรียบๆเลย อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 นะคะพี่ๆ อกได้ 42 พื้นเป็นสีกรม มีการแต่งลวดลายนะคะ เป็นแบบลายดอกไม้ อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกลงได้ 42 เลยนะคะ เสื้อแขนยาวพวกนี้มันเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุกโอกาส ไปวัดทำบุญไปเที่ยว หรือแบบว่าซื้อไปแล้วไม่รู้จะใส่ไปทำอะไร ใส่ไปทำงานก็ใส่ได้ เพราะมันเป็นเสื้อแขนยาวมันกันแดดได้ มันกันลมได้ มันกันหนาวได้ ต่อให้มันจะแบบไม่หนานะคะ แต่โดยพื้นของมันแล้วมันกันได้ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีเหลืองครีม อก 46 สีเหลืองครีมกระดุมติดคอนะคะ ทรงเนี้ย สาวจีนหรือ ทางบ้านมีเชื้อหน่อยนะ ใส่สวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงคอสูง หญิงใส่ได้ชายใส่ได้นะคะ แต่หนูแนะนำเป็นหญิงดีกว่า ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะอกได้ 40 เป็นสีชมพู สีชมพูออกสีโอรสเข้มๆค่ะ แล้วก็มีกระดุมผ่าหน้า นี่หนูให้ดูนะคะ เนี่ยคือลายของเขาชัดๆ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเนื้อผ้าแบบเบาสบายมาก ตัวต่อไป ตัวนี้หนูขอแนะนำเน้นใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีเทาหม่นๆหน่อยนะ นี่ตรงนี้เขามีกระเป๋าหน้าให้นะคะ แล้วก็เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า นี่ ตัวนี้ใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ ด้านในก็ใครจะใส่เป็นแบบว่าไปเที่ยวทะเลเนาะ จะใส่เป็นบิกินี่ก็ได้ ใส่เป็น sport bra ก็ได้ เป็นใส่เดี่ยวก็ได้ เนี่ยแล้วก็ใส่ตัวนี้คลุมคือเท่มาก เพราะว่ามันบางไงคะ แล้วเราสามารถโชว์ความเซ็กซี่เล็กๆน้อยๆด้านในได้ ตัวนี้อกได้ 46 นะคะ อก 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้มีความเป็นแบบพื้นสีขาวนะคะ แล้วก็มีลายดอกไม้เล็กๆอ่ะ เล็กมากอะค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 นะคะ อกลงได้ถึง 46 เป็นตัวยาวคลุมก้นค่ะ สาวๆที่มีน้ำมีนวลหน่อยนะคะ คือรับตัวนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มันใส่ง่าย มันใส่สบายแล้วผ้ามันไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ ผ้าอยู่ ในระดับที่เราไม่ต้องใส่ซับในด้านในค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ พื้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีลายจุดลายดอกไม้เล็กๆ สีขาวปนสีชมพู อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้เป็นงานเน้นใส่สบายนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นลายเดียวกันค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นงานเสื้อคลุมค่ะพี่ๆคือแบบว่า คล้ายๆสูทแต่เป็นสูทสั้น คล้ายๆเป็นเสื้อสูทนะคะ แต่เป็นเสื้อสูทสั้นเดี๋ยวหนูให้ดู เนี่ยพี่ๆดูทรงเสื้อของเขา เสื้อของเขาจะมีกระดุมเม็ดเดียวนะคะ ที่เป็นเกี่ยวสองข้างรวมกัน เห็นไหมแล้วตรงเนี้ยมันเป็นกระเป๋าแต่งเดี๋ยวจะให้ดูทรงชัดๆ คือมันเก๋มาก แล้วเอาไปใส่กับด้าน ใส่กับใส่เดี่ยวก็ได้ หรือใส่กับอะไรก็ได้สีดำข้างในอะค่ะ แล้วก็ใส่กับกางเกงหนูบอกเลย คุณนายมาก ตัวนี้อกได้ 48 นะคะ เสื้อด้านนอกมันเน้นเป็นเสื้อคลุมเราต้องใส่ใหญ่ ๆ อยู่แล้วนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะพี่ๆ เป็นคอกลมสีออกเทาๆนะคะ เนื้อผ้าของเขามีความบางๆนิ่มๆ คือแบบ feel เสื้อที่ใส่ไปคาเฟ่ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เหมือนผ้าซาตินออกแนวผ้าแพรค่ะ เนื้อผ้าจะมีความมันเงานะคะ อกได้ 44 อกได้ 44 ตัวนี้เอาไปใส่นอนได้นะคะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า เนื้อผ้ามีความลื่น มีความแบบใส่สบาย ไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรเลยนะ ใหม่มาก อกได้ 44 ค่ะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ ตัวต่อไป ตัวเนี้ยมันเน้นไซส์ใหญ่นะคะ ก็คืออกได้ 54 เลย อกได้ 54 นะคะ มีความแบบว่าเป็นมินิเดทย่อมๆเลยละกัน ถ้าสมมติใครนะคะที่มีความเจ้าเนื้อหน่อย ตัวนี้ก็จะใส่พอดีนะ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ อกได้ 54 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เหมือนสูทอีกตัวหนึ่งนะคะ อกได้ 42 อก 42 ตัวนี้คอเป็นคอสูทมีกระดุม กลัดด้านหน้าอยู่ 2 เม็ดค่ะ เป็นเสื้อสูทเลยตัวนี้เอาไปใส่คลุมนะคะ เวลาออกงานสำหรับผู้ใหญ่นะพี่ๆคือแบบเก๋มาก อกได้ 42 ค่ะ เพราะหนูชอบเห็นเพื่อนแม่หนูอะเวลาเขาจะไปงานอะไรสักที่อะเขาจะมีสูทสีแบบนี้แหละ หรือเสื้อทรงประมาณนี้ค่ะ ใส่ด้านนอก คือมันเก๋กู๊ดมาก มันทำให้ดูแบบภูมิฐานขึ้นมาทำให้ดูดีขึ้นมาค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 เขาจะเป็นสีเทา เป็นคอปกนะคะ แล้วก็กระดุมผ่าหน้า อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้ใส่ทำงานได้นะ ใส่ทำงานได้แบบสุภาพมากๆค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นแขนยาวใส่เป็นเสื้อคลุมนะพี่ๆ เพราะว่าตัวเขายาวระดับหนึ่งเลย เขามีกระเป๋าหน้าให้ค่ะ แล้วก็เป็นกระดุมผ่าหน้า นี่ตัวนี้มันไม่หนามากนะคะ เน้นใส่เป็นเสื้อคลุมแบบออกแนว C2 ค่ะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีฟ้าออกแนวฟ้าครามนะคะ อกได้ 42 ค่ะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ใส่ทำงานได้ใส่ไปทำงานได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยใครที่ทำงานในองค์กรหรือทำงาน ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เขาไม่ได้มียูนิฟอร์มตายตัว แต่เน้นแบบว่าแต่งตัวสุภาพนะ ตัวเนี้ยใส่ได้แน่นอนค่ะ อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ มีความเงาของผ้าคือเก๋กู๊ดมาก อกได้ 40 ค่ะ เนื้อผ้ามีความเงานะคะ ที่ผ้ามันจะมีลายเห็นไหมมันจะมีความเล่นแสงเล่นสี อกได้ 40 ค่ะตัวนี้ อกลงได้ 40 เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังงานชัดๆเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้หนูภูมิใจนำเสนอมาก อกได้ 40 ค่ะ ตรงคอของเขานะคะเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรนะ งานลูกไม้ แล้วก็ด้านหน้านะคะ กระดุมเป็นมุก พื้นของเขาจะเป็นสีออก สีครีมค่ะ ออกสีครีมนะคะ ตัวเนี้ยใส่ไปวัดใส่ไปทำบุญได้หมดเลย คือมันใส่แล้วมันดูสุภาพค่ะ อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 พื้นเป็นสีม่วงออกแนวพาสเทล แล้วก็จะมีลายจุดเล็กๆนะคะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้ไม่หนาแล้วก็ไม่บางนะคะกำลังพอดีพอดีเลย ตัวคุมก้นนะเนี่ย ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 40 เป็นสีชมพูตัดขาวเป็นลายสกอตเล็กๆค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะมีกระดุมผ่าหน้าให้ เนื้อผ้ามีความเบาสบายนะคะ อกได้ 40 ค่ะ สีชมพูตัวเนี้ย พี่ๆสามารถซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะคะ หรือว่า น้องๆคนไหนนะคะ เอฟไปเองเอาไปใส่เดินเที่ยวห้างได้เลยนะ คือหน้าร้อนมันมาแล้วไอ้พวกเนี้ยได้ใส่แน่นอน ก็ลองมาเลือกหาตัวที่มันเหมาะกับเราตัวที่เราชอบนะคะ แล้วก็แมทชุดเอาเลย ไอ้ตัวพวกเนี้ย ถ้าจะมองว่าทันสมัยก็ทันสมัยนะคะ ถ้าจะมองว่าเป็นแนวเรียบๆก็เรียบๆนะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ คอปกกระดุมผ่าหน้า ดูสีสันของเขาจัดจ้านเหลือเกินนะคะ คอเป็นสีขาว ตัวตรงนี้เป็นสีกรม เป็นกระดุมผ่าหน้า ลายดอกไม้เด่นชัดมาก ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 40 นะคะ สีจะเป็นออกเทาๆค่ะ จะเป็นสีฟ้ามีความอมเทานะคะ ด้านหน้าเป็นกระดุมทรงจีนค่ะพี่ๆ คอเขาจะตั้งสูงขึ้นมานิดนึง ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกลงได้ถึง 40 เลยนะคะ ทรงสวยนะ ใส่กับกางเกงทรงเข้ารูปเนี่ยคือเข้ากันมากๆ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีโอรสค่ะ อกได้ 40 สีโอรสตัวนี้อกได้ 40 เป็นคอปกกระดุมหน้านะคะ ที่เนื้อผ้ามันจะมีความเป็นแบบว่าลวดลายของผ้ามีความเงาอะค่ะ ตัวนี้อกลงได้ 40 นะคะ สีมันไม่ได้จัดอยู่ในโทนสีเข้มนะคะกำลังพอดีเลยแหละ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ด้านในเป็นสีเขียวออกมิ้นท์คอเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ตัดกันแล้ว มันดูเรียบร้อย มันดูหวานมาก นี่ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้มันจะมีความเป็น C2 นะคะ อกได้ 40 ค่ะ มีความแบบว่าเท่มาก เป็นเสื้อขอบนะคะ ครึ่งตัวอกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้ ด้านหน้าด้านหลังชัดๆเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 พื้นจะมีความเป็นสีโทนน้ำตาลนะคะ เนื้อผ้าคือเป็นชีฟองแบบ 100% เลยอะแล้วก็เป็นคอปกกระดุมหน้า ลวดลายออกแนวลวดลายเรียบๆนะคะ อกได้ 42 ค่ะตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะพี่ๆ อกได้ 40 สีจะเป็นโทนม่วง มีลายเล็กๆที่ผ้าเห็นไหมเนี่ยคือลายเล็กๆที่ผ้าแล้วใส่แล้วมันดูดีนะคะ ใส่แล้วมันแบบว่า มันเป็นลายที่แบบ มันไม่เก่าอ่ะพี่ๆ อกได้ 40 นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าแบบแนวเย็นๆ ผ้ามันมีความลื่นๆที่ผ้าค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ อกได้ 42 มีความอมแดงนิดนึงค่ะ เป็นคอปกกระดุมหน้า เนื้อผ้าของเขานะคะจะมีลายผ้าซึ่งมันเสริมให้ผ้ามันมีความเงา เงาขึ้นมาค่ะ กระดุมเป็นกระดุมแต่งนะคะ สีเดียวกับผ้าเลย อกตัวนี้ได้ 42 ค่ะ ทรงสุภาพมาก อก 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 เหมือนกันค่ะ เป็นคอปกกระดุมหน้า สีจะมีความเป็นสีโทนอุ่นนะ เป็นความสีแบบสีสุภาพค่ะ เป็นงานคอปกกระดุมหน้า ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวไหนดูไม่ทันทักแชทหาหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวต่อไป ตัวนี้อก 50 ค่ะ เน้นใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ อก 50 ตัวนี้หนูบอกเลย เน้นใส่เป็นเสื้อคลุม สีเขาจะมีความออกแนวเรียบๆ ออกแนวแบบว่า เย็นๆ สบายๆ คือใส่แล้วดูรู้เลยว่าเป็นคนแบบสุภาพค่ะ เห็นไหม ตัวนี้อกได้ 50 นะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวเนี้ยมันเป็นแนวเสื้อคลุมค่ะ คือคออ่ะมันจะตัดวีลงมา แล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นกระดุม ไม่ใช่สิ ใช่ มันเป็นเสื้อคลุมอ่ะพี่ๆ มันเป็นเสื้อคลุมสีดำลายค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 อกได้ 42 เป็นเสื้อคลุมคอวีด้านหน้า ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 เป็นสีเขียว อก 44 ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะโอ้ยพี่ๆดูสี ดูงาน ตัวยาวคลุมก้นนะคะ พี่ๆคนไหนสะโพกผายคือมั่นใจได้เลยว่าใส่แล้ว ไม่รู้สึกแย่แน่นอน ตัวต่อไป หนูมีเสื้อตัวเนี้ย มันเป็นเสื้อคลุมอะ เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ ตัวเนี้ยอกได้ 48 มันออกแนวเป็นเสื้อคลุมอะค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวหนูให้ดู เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ย มันเป็นเสื้อคลุมประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> อกได้ 48 นะคะ เดี๋ยวหนูเก็บก่อน โอเค ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 40 ค่ะ อกตัวนี้ได้ 40 ด้านในเขาจะเป็นออกแนวเนี่ย พี่ๆสวมตัวเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวหนูแกะตรงนี้ก่อนจะได้ดูเนื้อผ้าชัดๆเนี่ยมันเป็นทรงสวมทรงแบบว่า เขาเรียกว่า bodysuit มันเป็น bodysuit อะพี่ๆคือใส่ปุ๊บแล้วก็มัดได้เลยค่ะ แล้วพี่ๆก็ใส่ยีนด้านในนะคะ เอาไปใส่กับพวกชุดว่ายน้ำหรือแบบบิกินี่คือสวยมาก อกได้ 40 ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 40 นะคะ พี่ๆดูผ้าชัดๆมองไกลๆเหมือนลายเสือนะ มองใกล้ๆมันคือแบบ feel หางนกยูงค่ะ ตัวนี้พื้นจะออกแนวสีครีม อกได้ 40 นะคะ เนื้อผ้าพอดีนะ ไม่หนาไม่บาง เหมาะกับการใส่เป็นเสื้อในวันปกติเลย ไม่ต้องใส่เสื้อทับนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นสีเขียว ด้านหน้ามีคอผูกให้ อก 40 ตัวนี้สีเขียวด้านหน้ามีคอผูกให้นะคะ เนื้อผ้าเป็นทรงแบบชีฟองเลย อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้สวยมาก หนูแนะนำถ้าจะเอานะคะ เอาตัวนี้ไปเลย สวยมาก สวยมากจริงๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ออกเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนๆนะ แล้วก็มีลวดลายจุดนะคะ จุดเล็กๆแบบนี้ ตัวนี้อกได้ 42 อกได้ถึง 42 เลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นแบบว่าผ้ามีความมันมีความเงาเป็นผ้าแพรค่ะ แนวผ้าซาตินเลยพี่ๆตัวเนี้ย เนื้อผ้าถ้าจะใส่เป็นเสื้อด้านนอกไม่ต้องมีซับในก็ได้ คือมันเนื้อผ้าโอเคแล้ว มันไม่ได้หนา มันไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ คือใส่สบายเลย อกได้ 40 ค่ะ เป็นคอปกกระดุมหน้านะคะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้ แคปภาพแล้วทักหาหนูได้เลย ตัวละ 69 บาทเท่านั้น หรือพี่ๆคนไหนนะคะ แบบว่า แคปภาพไม่เป็น โทรได้เลยค่ะ โทรหาหนูได้เลย แล้วก็อธิบายตัวนั้นให้หนูฟังว่าลักษณะเขาเป็นยังไง เดี๋ยวหนูหาแล้วหนู ส่งให้ ถ้ามันยังมีเดี๋ยวหนูส่งให้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ